กรีดมากเด้งไม่ไหวเจาะบนล่างฟันห้าเจาะห้าสามเจาะหกสาม ฟันห้าเจาะห้าสามเจาะหกสาม ฟันห้าเจาะห้าสามเจาะเจาะหกสามตอนนี้มีคนถามเต็มเลยว่าไปได้ตอนไปไปไปให้ตอนไหน ใครอยู่ในกลุ่มแล้วได้คอมเมนต์ให้หนูหน่อย ใครอยู่ในกลุ่มแล้วได้คอมเมนต์ให้หนูหน่อยหนูให้จริงไหมคอมเมนต์ให้หนูที ถ้าหนูให้แค่ยี่สิบคน แม่หนูให้ได้แค่ยี่สิบคนหนูให้เข้ากลุ่มได้แค่ยี่สิบคนนะ คือลูกค้าโหลดวอลเปเปอร์ใช่ไหมพอลูกค้าโหลดวอลเปเปอร์แล้วลูกค้าจะได้เข้ากลุ่มนะลูกค้าระวังนะคอมเมนต์อยู่อะน้ำหวานคือมิจฉาชีพ มันคือมิจฉาชีพนะถ้าลูกค้าอยากเข้ากลุ่มลูกค้าทักแชทเพจลูกค้าอยากเข้ากลุ่มลูกค้าทักแชทเพจเลยค่ะ ลูกค้าอยากเข้ากลุ่มลูกค้าทักแชทเพจเลยพอลูกค้าทักแชทเพจปุ๊บอะลูกค้าจะได้ลูกค้าโหลดวอลเปเปอร์และลูกค้าจะได้เข้ากลุ่มวอลเปเปอร์รูปไหนก็ได้ค่ะรูปไหนก็ได้รูปอะไรก็ได้ ลูกค้าจะได้เข้ากลุ่มเลยแล้วกลุ่มหนูเป็นกลุ่มซูเปอร์ Vip เป็นกลุ่มที่หนูดูแลเองหนูอยู่ในกลุ่มด้วยนะคะ บนล่างอะลาววันนี้บนล่าง ลาววันนี้บนล่างเลยอะ ลาววันนี้บนล่างเลยแม่ เนี่ยและดาวันเนี่ยคือมิจฉาชีพนะคะมันใช้รูปหนูแต่ว่าชื่อก็ไม่ใช่ชื่อหนูแล้วลูกค้าเวลาที่ดูอะเวลาลูกค้าจะกดอะไรอะลูกค้าต้องดูก่อนนะคะ มารีวิวค่ะได้จากวอลเปเปอร์สองงวดติดเลยปังมากคุณดวงกมลขอบคุณครับเนี่ยลูกค้าลูกค้าปัวกันมากเลย มิจฉาชีพเยอะมากเลยเห็นไหมมิจฉาชีพคอมเมนต์เต็มเลย ลูกค้าจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจนะคะปลอดภัยที่สุดคือลูกค้าทักแชทเพจนะโหลดวอลเปเปอร์ลูกค้าได้เข้ากลุ่มนะ ทักแชทเพจนะถ้าลูกค้าอยากเข้ากลุ่มแบบปลอดภัยลูกค้าทักแชทเพจได้เลยค่ะหนูรับแค่ยี่สิบคนนะคะรับแค่ยี่สิบคนเลย รับแค่ยี่สิบคนเลยนะคะใครได้บ้างวันนี้คอมเมนต์ให้หนูหน่อยนะเห็นปะเลขเข้าแต่ว่าการมองเห็นมันไม่เปิดมันได้ร้อยคนดูแค่ร้อยกว่าคนคนดูแค่ร้อยกว่าคนเองอะ ใช่มิจฉาชีพเยอะมากวันศุกร์ปังอีกเดี๋ยวแต่หนูลงเดี๋ยวหนูลงให้ก่อนนะเดี๋ยวหนูลงให้ก่อนแน่นอนไม่ต้องห่วงคือใครอยู่ในกลุ่มแล้วอะไม่ต้องกลัวว่าหนูจะไลฟ์ไม่ไลฟ์โพสไม่โพสเพราะว่าหนูอะจะไม่โพสจะไม่โพสแนวทางแล้วก็จะไม่ได้ไลฟ์แบ่งปันเพราะว่าพอหนูไลฟ์แบ่งปันหรือว่าโพสแนวทางทีไรเลขหลุดตลอดถูกไหมหนูพูดถูกเปล่าใครอยู่ในกลุ่มบอกหนูทีว่าเรื่องจริงไหม สามงวดแล้วที่เราเข้ามาสามงวดแล้วเราเข้ามาสามงวดโดยที่เราเข้ามาสามงวดโดยที่ไม่หลุดเพราะอะไรเพราะว่าหนูไม่ได้ไลฟ์หนูไม่ได้ไลฟ์แบ่งปันแนวทางเลยทั้งสามงวดพอหนูไม่ไลฟ์แบ่งปันแนวทางสามงวดโคตรปังสามงวดแล้วงวดนี้คือจัดบนล่างอ่ะฟันห้าเจาะห้าสามเจาะหกสาม ฟันห้าเจาะห้าสามเจาะหกสามแม่ ไลฟ์ไม่ได้พอไลฟ์แบ่งปันแล้วอ่ะมันไม่ปัวมันไม่ปังพอแบบพอมันไม่ปัวไม่ปังหนูอยากให้คนในกลุ่มได้มากกว่าไงคือคนในกลุ่มเขาโหลดวอลเปเปอร์แล้วเขาได้เข้าใช่ไหมคือคนหนูอยากแบบอยาก อยากเน้นคนในกลุ่มมากกว่าเพราะว่าคนข้างนอกอ่ะสุดท้ายเขาก็ว่าเรา เขาก็ว่าเราดูดิเนี่ยหนูไลฟ์อยู่หนูขนาดหนูไลฟ์ขนาดหนูโพสเนี่ยคนก็แบบเข้าตอนไหนเข้าตอนไหน ให้ตอนไหนอย่างเงี้ยคือแม่เขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มเพราะฉะนั้นหนูไม่สนใจคนข้างนอกเอาคนในกลุ่มก่อนเอาคนในกลุ่มเราดีกว่าเนาะหนูก็เลยเลือกที่จะทำกลุ่มขึ้นมาเพราะว่าพอเราแบ่งปันหน้าไลฟ์เลขมันหลุดอะแม่แล้วเราจะมีสมาชิกในกลุ่มทำไมเพราะฉะนั้นอะต่อให้หน้าเพจเขาไม่เห็นเขาไม่อะไรแต่คนในกลุ่มได้หนูโอเคแล้วนะคะแล้วกลุ่มใครอยากเข้าทักแชทเพจเลย กลุ่มใครอยากเข้าทักแชทเพจเลยจ้ะ มิจฉาชีพเม้นเต็มเลยเนี่ยถ้าลูกค้ากดไปเนี่ยมิจฉาชีพทั้งนั้นที่ลูกค้ากดไปอ่ะ ถ้าลูกค้ากดตอนนี้คือมิจฉาชีพทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะไม่แนะนำให้ลูกค้ากดหน้าไลฟ์เนี่ยมีแต่มิจฉาชีพรูปเป็นรูปหนูแต่ชื่อลูกค้าไม่เห็นหรอชื่อเขียนภาษาหีแตดอะไรก็ไม่รู้ลูกค้าอยากเข้ากลุ่มลูกค้าแค่ทักแชทเพจแล้วก็บอกแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มหน่อยค่ะขอโหลดวอลเปเปอร์หน่อยลูกค้าโหลดวอลเปเปอร์แล้วลูกค้าได้เข้ากลุ่มวอลเปเปอร์รูปอะไรก็ได้ลูกค้าขาเป็นวอลเปเปอร์มหามูและลูกค้าโหลดวอลเปเปอร์แล้วลูกค้าในวอลเปเปอร์มันจะให้ลูกค้าพิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเลขสี่หลักจะคำนวณจากจะจะคำนวณจากชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดพอลูกค้าได้เลขสี่หลักแล้วบางคนถูกกับเลขสี่หลักกับลูกค้ารีวิวนะเห็นไหมถูกวอลเปเปอร์สองรอบอย่างเงี้ยลูกค้าปังไหมล่ะ เคยอยู่ในกลุ่มแต่ไม่น่าจะใช่กลุ่มแล้วมันคืออะไรคะถ้าไม่ใช่กลุ่ม ถ้าเคยอยู่ในถ้าลูกค้าอยากเข้ากลุ่มลูกค้าทักแชทเพจหนูไม่รู้หรอกลูกค้าอยู่กลุ่มเก่ากลุ่มใหม่กลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นหนูไม่ทราบจริงๆนะคะเพราะกลุ่มมันปลอมกันได้ไปเรื่อยๆแหละแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากเข้ากลุ่มอ่ะลูกค้าเห็นไลฟ์หนูเห็นเพจหนูลูกค้าอยากเข้ากลุ่มอ่ะลูกค้าทักแชทเพจเลย หาไม่เจอก็ไม่ต้องเข้าค่ะพี่แดงง่ายมากไม่เจอก็ไม่ต้องเข้าหนูไลฟ์อยู่ขนาดนี้พี่บอกพี่หาเพจไม่เจอพี่ไม่ต้องเข้าพี่ไม่ต้องเข้าแค่นั้นเลยง่ายมากเลยเอาคนที่แบบเข้าใจกันง่ายๆอ่ะแม่จะต้องมานั่งอธิบายกันขนาดนั้นหนูก็ไม่ว่างขนาดนั้นนะหนูพูดจริงๆหนูเอาเวลาไปคำนวณแนวทางให้คนในกลุ่มหนูปังดีกว่าดีกว่าหนูมานั่งอธิบายพี่คะพี่ต้องกดอย่างนี้พี่ต้องหาอย่างนี้พี่ต้องเข้าอย่างนี้มันไม่ต้องไม่ต้องแล้วอ่ะพี่หนูไลฟ์สดอยู่อ่ะหนูไลฟ์สดอยู่อ่ะแล้วพี่ถามบอกว่าหาเพจไม่เจออย่างเงี้ยพี่ไม่ต้องเข้าหนูแนะนำจริงไม่ต้องเข้าพี่ผ่านเลยเพราะว่าคนให้แนวทางเยอะมากตอนนี้ประเทศไทยคนให้แนวทางประมาณสี่หมื่นคน ประชากรมีหกสิบล้านคนคนให้แนวทางประมาณหนึ่งแสน นี่หนูพูดตรงเลยนะคนให้แนวทางประมาณหนึ่งแสนคน เพราะฉะนั้นนะตามคนอื่นได้ไม่เป็นไรหนูอะเอาแค่คนแบบเออคนอยากเข้ากลุ่มกับหนูแล้วแบบเข้าใจกันง่ายๆเพราะบางทีอะเราพูดเราอธิบายทุกอย่างไม่ได้ค่ะพอเราอธิบายไปปุ๊บเราเราอะจะโดนแบนเราจะโดนบล็อกและเราอะมันจะส่งผลกับคนอื่น ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มายืนยันให้นะลูกค้าเออหนูบอกเลยว่ามันปังจริงๆมันค่ะ แล้วสามงวดแล้วอะหนูเราเวลาเราให้หน้าไลฟ์อะมันไม่เคยปังเลยนะแม่เป็นไรวะ เนาะจุดธูปหน้าไลฟ์ก็ไม่ปังแบ่งปันตัวเลขหน้าไลฟ์ก็ไม่ปัง งงไหม งงไหมแม่ แต่ว่าไม่เป็นไรนะหนูโอเคนะคนไม่ดูไลฟ์ไม่เป็นไรแต่ว่าเฮ้ยในกลุ่มได้อะหนูโอเคแล้วหนู happy แล้ว ถูกปะล่ะ ในกลุ่มได้หนู happy แล้วคนนอกเพจไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะเอาในกลุ่มได้ก่อน ในกลุ่มได้เขาก็มายืนยันให้เราอยู่ดีแหละว่าเออเขาได้นะเขาได้จริงอะไรเงี้ย มิจฉาชีพอะ ไม่ทำอะไรหรอกวันวันหนึ่งอะรอ รอลูกค้าใครจะใกล้คลอดยังหนูคลอดมีนาครับหนูคลอดมีนา ตอนนี้หนูท้องได้หกเดือนค่ะได้ลูกชายท้องได้หกเดือนคลอดมีนา มาจริงๆมาเน้นอยู่ในกลุ่มขอบคุณครับเนาะเพราะฉะนั้นนะถ้าเราแบ่งปันแนวทางข้างนอกเราเลขมันหลุดอะ เราลงแค่ในกลุ่มดีกว่า ถูกปะ ถ้าเราแบ่งปันแนวทาง ข้างนอกแล้วมันหลุดอะ เราลงแค่ในกลุ่มดีกว่า ง่ายดี เพจนะหนูแหกปากพูดไม่ฟังหนูนะไม่ฟังหนูมิจฉาชีพมาคอมเมนต์นี่รูปเห็นเป็นรูปหนูนี่เอาก่อนเลยทักก่อนเลยเสร็จปุ๊บโดนหลอกมาด่ากูก่อนเลยโดโดนหลอกมาด่ากูก่อนเลยบนล่างเลยปังมากเนาะพี่มิ้งเนาะ พอโดนหลอกมาด่ากูก่อนเลยเออเนี่ยมึงต้องรับผิดชอบนะโกงคนอื่นเขาแดกเนี่ยอีกอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหด่ากูฉ่ำเลยจ้ะด่ากูไม่พักด่ากูไม่ได้หายใจเลยไม่ได้ทันได้ตอบเลยอะโอ้โหบางทีแอดมินหนูตกใจนะ วิบอสทำไมเขาทักมาด่าขนาดนี้บอกว่าก็กูก็กูเห็นเป็นรูปมึงกูก็เชื่อว่าเป็นรูปมึงกูโดนหลอกไปมึงโอนมาคืนกูเลยนะเอ้ากูจะมากูจะ <laughs> เลยแบบบางทีหนูแบบกูจะคืนมึงได้ไงกูไลฟ์กูก็พูดอยู่ว่ามันเป็นมิจฉาชีพมึงจะเข้ากลุ่มมึงทักแชทเพจแหม เออมึงไปกดมาหามันนะมึงไปโอนตังค์ให้มันอะมึงถึงมันหลอกย่ำนั่นมึงบ่ด่ามันแหมมึงด่ากูแหม มันไม่อยู่ให้มึงด่าหรอกมันได้ตังค์แล้วมันก็บอก หัวมันเถิก หัวมันเถิกเกินไปก็เลยดึงผมเอาผมลงมาหน่อยนึง อ่ะใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจนะแม่นะ ขออีกห้าคนหนูจะลงไลฟ์เลย ขออีกห้าคนหนูจะลงไลฟ์เลยเพจจริงเพจจริงคือเพจพิรดาบารมีปู่ห้าหนึ่งเก้าเพจจริงคือเพจพิรดาบารมีปู่ห้าหนึ่งเก้านะคะและหลังจากที่โหลดวอลเปเปอร์แล้วลูกค้าจะได้เข้ากลุ่มใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มเห็นไลฟ์นี้อยู่หนูขอแค่ห้าคนหนูลงไลฟ์เลยนะคะหนูขออีกแค่ห้าคนหนูลงไลฟ์เลยหนูนับถอยหลังเลยใครทักมาตอนนี้นะคะ ใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจเลยค่ะ ใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจเลย